พามาทำข้าวผัดแหนม ข้าวหุงใหม่ผัดยังไงให้ข้าวเรียงเม็ดและดูน่ากินค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จันจะพาทุกคนมาทำข้าวผัดแหนมค่ะ ผักที่ใส่ในข้าวผัดแหนมวันนี้ก็จะเป็นคะน้านะคะ ส่วนที่กำลังซอยอยู่เป็นขิงค่ะ จันจะหั่นเป็นลูกเต๋านะคะ พร้อมกับหอมแดงค่ะ ซึ่งจะนำมาเป็นเครื่องเคียงกินคู่กับข้าวผัดแหนมค่ะ ซอยเครื่องเคียงเสร็จแล้วต่อไปเราก็จัดการแหนมของเราเลยค่ะทุกคน กระเทียมวันนี้จันใช้เป็นกระเทียมจีนนะคะ ทุบๆบุบๆซอยหยาบๆนิดนึงค่ะ วันนี้นะคะจันจะใช้ข้าวหุงใหม่เอามาผัดค่ะ แต่ต้องหุงข้าวให้เม็ดร่วนนิดนึงนะคะ เพราะเวลาเอามาผัดข้าวจะได้ไม่แฉะค่ะ ได้ข้าวเสร็จแล้วนะคะ จันก็จะใส่น้ำตาลทรายค่ะ ผงปรุงรสค่ะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ ซีอิ๊วขาวนิดนึงค่ะ เรียบร้อยแล้วก็คลุกทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันและเจียวกระเทียมให้หอมเหลืองค่ะ พอกระเทียมเริ่มหอมเหลืองดีแล้วนะคะ จันจะตักกระเทียมค่ะไปไว้บนข้าวก่อนค่ะ ก็แล้วแต่ว่าใครถนัดแบบไหนนะคะ ใครจะตอกไข่ไปเลยก็ไม่ผิดนะคะทำได้เหมือนกันค่ะ จันนะชอบทำแบบนี้เพราะรู้สึกว่าความหอมของกระเทียมเนี่ยมันยังอยู่ค่ะ จากนั้นก็ใส่ไข่ลงไปเลยนะคะ วันนี้นะคะ จันใช้เป็นไข่ไก่ค่ะ2ฟองค่ะแถมไข่วันนี้ก็สดดีด้วยนะคะ ใส่ไข่ลงไปแล้วก็ยีๆค่ะ ให้ไข่เป็นชิ้นๆแบบนี้เลยนะคะ พอไข่เริ่มสุกดีนะคะ จันก็จะใส่ข้าวลงไปค่ะ ข้าวที่เราปรุงแล้วนี่แหละค่ะ และเราก็จะใช้ตะหลิวค่ะ บี้ๆข้าวค่ะ ข้าวนั้นนะคะเรียงเม็ดแล้วก็เม็ดไม่ติดกันค่ะ พอรู้สึกว่าผัดจนข้าวไม่ได้จับกันเป็นก้อนนะคะ จันก็จะใส่แหนมตามลงไปเลยค่ะ แล้วก็จะผัดต่อด้วยไฟแรงเหมือนเดิมค่ะ ข้าวผัดที่ควรผัดด้วยไฟแรงนะคะ เพราะจะช่วยทำให้ข้าวเรียงเม็ด และข้าวก็จะไม่แฉะด้วยค่ะ ข้าวผัดของจันในวันนี้จันจะใส่ผักคะน้าเป็นลำดับสุดท้ายนะคะ เพราะคะน้าผัดแป๊บเดียวก็สุกแล้วค่ะ ถ้าเกิดใส่ตั้งแต่แรกๆนะคะ คะน้าสีจะไม่สวยแล้วก็ดูไม่น่ากินค่ะ พอทุกอย่างเข้ากันดีคะน้าเองก็เริ่มสุกแล้ว เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ข้าวผัดแหนมของเราเตรียมตักเสิร์ฟลงจานได้แล้วค่ะ ข้าวผัดแหนมของจันวันนี้กินคู่กับเครื่องเคียงด้วยค่ะ ก็ตามรูปเลยนะคะ ขอบอกว่ากินเข้ากันและอร่อยมากๆค่ะ ยังไงทุกคนลองไปทำตามสูตรนี้ดูนะคะ ลองดูว่าอร่อยไหม ได้ไม่ได้ยังไงมาเล่าให้กันฟังบ้างนะคะ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้นกบุญและครอบครัวด้วยนะครับ